ที่ว่าคิตตี้ทำก็คือรักตัวเองค่ะพระอาจารย์รักในขันธ์ห้าตอนนี้มียอดวิวใน Reel เอ่อ Facebook อยู่ที่ ห้าพัน คนแล้วค่ะ
ว้าว <laughs> งดงามมากโยมคิตตี้เห็นไหมว่า
แบบ
ห้าพัน คนนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ ถ้าเต็มฮอนี่คือแบบ โอ้โห ใหญ่เต็มฮอเลยดังนั้น เรามอบสิ่งดีๆให้อีกตั้ง ห้าพัน คน ดังนั้นเนี่ย คอนเทนต์ที่อาตมามาให้นี่ไม่ห่วงนะ คนเอาไปต่อยอดได้เลย ไปพูดต่อไปทำต่อ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียด้านไหน เอาไปได้เลย ยินดีแล้วมันจะเกิดประโยชน์ แล้วเป็นสิ่งงดงามมากๆ ลองดูว่าจะเอาไปต่อยอดได้ยังไง เอาไปเลย ดังนั้นเนี่ย congratulations นะโยมคิตตี้ แล้วโยมคิตตี้ลองดูว่าอาจจะมีบางเม้นต์หรือบางข้อความที่ส่งมา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเขา ด้วย ด้วย ด้วยสิ่งที่เรามอบออกไปให้เนี่ย อืม สาธุนะโยมคิตตี้
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็คลิปที่ชวนมานั่งสมาธิอะค่ะ ก็มีคนดู หนึ่งพัน คนแล้วค่ะพระอาจารย์
ว้าว ดังนั้นตัวเนี้ยชวนคนมาเยอะๆนะ ขายของด้วย products product ดี ให้เขามาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองด้วยตนเองจริงๆ แล้วเมื่อเขาทำต่อเนื่องมันจะเปลี่ยนจริงๆ
ใช่ ก็ต้นต้นเรื่องที่ตี้คิดก็คือว่าเหมือนว่าอกหักใจพังหรือว่าตกงานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้มากองรวมกันตรงนี้เลย เพราะว่าชีวิตคุณจะไม่อ่ามาเจออ่า ecosystem environment ที่แบบว่า very good งดงามเงี้ยค่ะพระอาจารย์แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้คิดที่แบบว่ามีความต่อเนื่องในการปฏิบัตินะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเคว้งคว้างไม่รู้แบบจะปฏิบัติยังไงไม่มีเพื่อนด้วยอะไรด้วยพอแบบว่ามาเจอครอบครัวที่อบอุ่นขนาดนี้ค่ะ ก็รู้สึกซาบซึ้งมากค่ะขอบคุณค่ะ
ที่นี่เป็นครอบครัวเป็นสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงโลกนะ เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงสังคม แล้วจะเปลี่ยนแปลงโลกไปด้วยกัน แล้วไม่มีวันหยุดเปลี่ยน จะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ใครท้อเราจะเพิ่มกำลังใจ ใครล้มนะ เราจะหยุดฉุดขึ้นมาแล้วผลักคุณให้คุณคลานก้าวไปข้างหน้านะ ชอบคำหนึ่งของ quotation หนึ่งที่บอกว่า ถ้าคุณเนี่ยบินไม่ได้ก็จงวิ่ง วิ่งไม่ได้ก็จงเดินเดินไม่ได้ก็จงคลาน ทำยังไงก็ได้ให้เคลื่อนตัวไปข้างหน้า ทำยังไงก็ได้ให้เคลื่อนตัวไปข้างหน้าให้ได้ อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง อย่าหยุดเรียนรู้ไม่ว่าจะเจออะไรโหดร้ายแค่ไหน อย่าทิ้งตัวเอง อย่าสูญเสียความเป็นตัวเป็นตัวเอง อย่าสูญเสียสติปัญญาไป จง positive ด้วยสัมมาทิฏฐิด้วยสติปัญญา แล้วจะนำพาเราเนี่ยไปสู่สิ่งต่างๆได้ อย่างงดงามนั่นเอง แล้วลองดูว่าบางครั้งเราชุบชูใจตัวเองไม่ได้แต่เราคนอื่นสามารถช่วยเราได้ แล้วที่นี่เป็นห้องเรียนเป็นสังคม ecosystem แห่งการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง เปลี่ยนเราให้มันไปเปลี่ยนแปลงโลก เปลี่ยนแปลงสังคม แล้วลองดูว่าคนเป็นร้อยกว่าคนอ่ะ ถ้าช่วยกันเปลี่ยนอ่ะ สังคมแล้วประเทศชาติจะงดงามมากแค่ไหน เออสร้างสิ่งดีๆแล้วงดงามให้กับประเทศชาติและสังคม แล้วมันจะงดงามขึ้นเพราะเราเกิดมาเพราะเราลงมือทำเราเกิดมาแล้วผ่านมาในโลกนี้แล้วไม่ใช่ปล่อยให้ตายไปเฉยๆแต่ได้มอบความงดงามมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมประเทศชาติสิ่งที่เราอยู่นี่แหละคือคนกตัญญูมอบคืนให้กับเขาเขาให้เรามาเยอะเรามอบคืนให้กับเขาบ้างนะ งดงามมากเลยคิตตี้สาธุ
นมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรคุณหมอ
วันนี้เห็นพลังของ ท่านอารยันนี่พลังมากจริงๆนะครับ ก็เลยนึกถึงว่าแล้วก็พลังของโยมที่สอบ ได้คะแนนที่ไม่คาดคิดมาก่อน ตรงนี้มันตรงกับว่าจริงๆแล้วพลังชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันไร้ขีดจำกัด unlimited power ถ้าเราคิดว่าพลังของเราเนี่ยมันไร้ขีดจำกัดทำอะไรก็ได้ เช่นถ้าเบื่อเราบอกว่าเราจะเปลี่ยนโลก เราเปลี่ยนได้เปลี่ยนที่ไหนก็เริ่มที่เราอะครับ เริ่มที่เราเราจะเปลี่ยนโลก นะครับ ซึ่งถ้าเบื่อตั้งอย่างผมตั้งไว้ว่าเราจะ ทำให้ประเทศไทยเป็นผู้นำโลกทางด้านจิตวิญญาณ ในปี สองพันห้าสิบ ประเทศไทยจะเป็นผู้นำโลกทางด้านจิตวิญญาณ นั้นจุดนี้จุดหนึ่งก็สามารถว่าทุกคนเราจะบอกเราจะเป็นผู้นำโลกเราจะเป็นผู้นำโลกทางด้านจิตวิญญาณนะเราจะให้สิ่งที่ดีงามต่อโลกใบนี้ แล้วจากที่ โยมท่านหนึ่งที่บอกว่าทำคลิปแล้วมีคนมามาดูนะเป็นพันนี่ครับมันเป็นมันเป็นตัวอย่างให้เราเห็น นะซึ่งผมทำคลิปหลายๆคลิปแล้วเดี๋ยวผมจะส่งมาให้ดูในห้องนี้จะให้เห็นว่าให้ทุกคนเนี่ยลองเอา ท่าน